สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำหยวกกล้วยนะคะ สับแล้วก็หมกใส่หมูสับนะคะ ก็ตัดมาจากสวนใหม่ๆเลยนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาหั่นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ เราใส่เกลือลงไปค่ะ เราหั่นแล้วเราก็ จะแช่น้ำเกลือนะคะ อ่อนดีดีค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆคะมันแบบว่า มันอ่อนมากแล้วก็ต้นมันก็อ่อนด้วยนะคะ เราจะได้อาหารที่อร่อยมากๆเลยอ่ะเขาบอกมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง เข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ มีมากมายอ่านไม่หวาดไม่ไหวเนาะก็ เล่าสู่กันฟังว่าใครเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ นอกจากมีประโยชน์แล้วนะคะ ยังทำได้หลายเมนูนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราจะสับให้มันเล็กลงนะคะ ทำได้หลายเมนูเอาไปผัดใส่กะปิก็ได้นะคะ เอาไปแกงใส่ไก่ก็ได้นะคะ แต่เราจะ หมกใส่เนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่ ในน้ำเกลือไว้นะคะ เขาจะได้สีสวยค่ะ โอเค เราจะทำไปให้เสร็จนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้คือหยวกกล้วยของเรานะคะ ขาวใส น่ารับประทานมากๆค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ 15 นาที เดี๋ยวเราก็เอาไปกรองแล้วเอามาตำค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะหั่นตะไคร้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะหั่นหอมกระเทียมนะคะ อันนี้ก็หอมแดงนะคะ ก็จะเป็น ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นพันธุ์ใหญ่ พันธุ์เล็กไม่ค่อยมีค่ะที่นี่ก็ใช้พันธุ์นี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ จะตำรวมกันนะคะ อันนี้ก็จะหั่นก่อน มาอยู่เมืองนอกก็กินอาหารอีสานคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เราก็ชอบอาหาร บ้านๆเนาะแล้วก็ เราใช้ประโยชน์จาก พืชผักของเราที่อยู่ในสวนนะคะใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ ค่ะก็ อย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูดกล้วยที่เรามีอยู่นะคะ เราก็ดัดแปลงเมนูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เอารวมกันเลยเนาะ ค่ะตัวนี้ เด็ดออกก่อน ดัดแปลงเมนูไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ พืชผลที่เรามีอยู่ใช้เป็นประโยชน์ไม่ว่าเราก็อยู่บ้านหนองหินนะอยู่ อีสานก็เหมือนกันแล้วก็เก็บผักตามรั้วนี่แหละค่ะ ทำกินเนาะโอเคนี่นะคะแล้วเราจะตำนะโขลกเข้ากันนะคะ ค่ะเราก็ฉีกใบมะกรูดนะคะ ฉีกออกมาจากก้านของเขานะคะถ้าใบใหญ่ก็ บิดให้เขาแบบ เป็นแผลเขาจะได้มีกลิ่นหอมออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็ตำรวมกันค่ะ วันนี้ใช้ครกหินนะคะจะได้แหลกง่ายๆนะคะ จะตำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ มาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะพริกเราก็ตำเสร็จแล้วนะคะเครื่องเทศของเราเอาหยาบๆประมาณนี้เนาะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะก็อันนี้คือหยวกกล้วยของเราเราเอาไป กรองแล้วนะคะเอาน้ำออกแล้วนะคะเราจะตำให้เขานิ่มลงนะคะ ค่ะ เวลาเราเอาไปใส่หมูนะคะเขาจะได้เข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ตำให้เขานิ่มนิ่มลงไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ที่เขาเอาไปแกงนะคะไม่ต้องตำก็ได้นะคะ การเอาไปแกงเนี่ย จะฝานเป็นแบบ เป็นซีกยาวๆเล็กๆก็ได้นะคะไปฝานเป็นกลมๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ จะตักออกมานะคะ เห็นไหมคะ นี่ ค่ะ เราก็ตำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เราตำเสร็จแล้วจะเห็นว่าเขามีน้ำนะคะ เราไม่ต้องการให้เขาแฉะ เราก็บีบน้ำออกก็ได้นะคะ ค่ะ บีบออก เอาเฉพาะแบบเนื้อๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำซอสอีกนะคะ เราไม่ต้องการให้เขาแฉะนะคะ น้ำในตัวเขาค่อนข้างเยอะเห็นไหมคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะปรุงแล้วนะคะ ค่ะ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เริ่มจากหมูของเรานะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อหมูสับเนาะ ก็มีติดมันนะคะ ถ้าเกิดติดมันมากก็จะอร่อยกว่านะคะ แต่ว่าติดมันน้อยนี่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่านะคะ เพื่อนๆก็เลือกเองได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหยวกกล้วยของเรานะคะ มีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ค่ะ ใบมะกรูด พริกเครื่องเทศนะคะ เครื่องปรุงของเราวันนี้ ผงรสดี ผงชูรส น้ำปลาร้า เกลือ แล้วก็น้ำปลานะคะ ค่ะ เราก็จะใส่นะคะ ทุกอย่างลงไปใน กระมังนะคะ แล้วก็จะผสมคนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็จะออกมาเป็นเมนูที่เพื่อสุขภาพมากๆนะคะ เพราะว่าเต็มไปด้วยสมุนไพรจากสวนของเราเองนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เนื้อของเราก็ประมาณ 800 กรัมนะคะ กับสมุนไพรประมาณนี้นะคะ เอาเกลือค่ะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวผงรสดีเขาเค็มนะคะ น้ำปลา ชูรส ถ้าเพื่อนๆไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ไปนิดหน่อย เติม ให้นัวเนาะ ค่ะ ตัวที่ทำให้อร่อยที่สุดก็คือตัวนี้แหละค่ะ ผงรสดีนะคะ ขาดไม่ได้ ประมาณช้อนชาเนาะ นะคะ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์นะคะ คือน้ำปลาร้านะคะคุณผู้ชม โอเค คนๆนิดนึง เราก็ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ คน นวดให้เข้ากันนะคะ นี่ หยวกกล้วย หมกใส่ เนื้อหมูสับนะคะ เสร็จแล้วก็ชิมดูนะคะคุณผู้ชม ตอนที่เราปรุงนะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ ถ้ากะไม่ถูกก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ มันจะเค็มนะคะ แล้วก็ แก้ยากนะคะ เค็ม เสร็จแล้วชิมดูนิดนึง ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มน้ำปลาร้าอีกไหมอะไรเงี้ยนะ ใช่ เราต้องการจะเพิ่มน้ำปลาร้าอีกนิดนึง เรากินค่อนข้างนัว โอเค โอเคค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะทำการ หมกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราก็จะมาหมกนะคะ นี่คือใบตองของเรานะคะ ที่ได้มาจากต้นที่เราตัดนะคะ ค่ะ ก็ใช้ทั้งต้นทั้งใบนะคะ ทีนี้จะเอาใบห่อต้นนะคะ ตอนนั้นเขาก็เป็นต้นให้ พลังงานแก่ใบนะคะ ตอนนี้จะเอาใบมาห่อต้น โอเคค่ะ มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ใช้ซ้อนกันนะคะเพื่อนๆ ก็เอาหัวนะคะ ชนท้ายใช้ท้ายชนหัวนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ ค่ะ ใบตองเราก็ ถ้าปกตินะคะ จะเก็บมาใช้นะคะ ก็ตัดให้เขาเหี่ยวก่อนนะคะ ไปตากแดดนะคะ ตากพอให้เขาเหี่ยวนะคะ ก็จะได้ไม่แตกค่ะ ประมาณนี้นะ ค่ะ แล้วก็ห่อต่อไปอีก โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆ เราจะทำไปจนเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนึ่งนะคะ ห่อเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม ค่ะ เราก็เอาเศษใบตองนะคะ ปิดด้านบนนะคะ บางๆประมาณนี้นะคะ ให้เขามีความไงล่ะ ระอุของใบตองนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ไม่ต้องปิดหนามากนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ปิดฝา อีกทีนะคะ เราจะนึ่งอยู่ประมาณ 30 นาทีนะคะ อย่าลืมใส่น้ำให้เพียงพอนะคะ ค่ะ เราใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ หมกของเราก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาออกมาจาก หวดนะคะ โอเค จะมาเรียงไว้ข้างล่างนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะชิมนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ หมกหยวกกล้วยใส่หมูของเรานะคะคุณผู้ชม อร่อยมาก นุ่มหวานมัน โอ้ย อร่อยค่ะคุณผู้ชมคะ คือหยวกกล้วยนะมันอ่อนนะคะ อ่อนแล้วก็เนื้อหมูก็กำลังดีนะคะ ติดมันนิดๆ อร่อย อร่อยเครื่องเทศด้วย สุดยอด คุณผู้ชมคะ ไปทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ รับรอง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าใครยังไม่ได้กดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้นะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน ขอลาไป ทานข้าวเย็นก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบาย